สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเราสามคนนะครับก็เป็นพี่ค่าย Multicamp ครั้งที่
15 นะครับ
ที่มีชื่อตอนว่า
และในวันนี้นะครับพี่ก็มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับคือว่าค่ายของเราเลื่อนจากวันที่ 28 เมษายนเป็น 2 พฤษภาคม เลื่อนไปเป็นวันที่ 29 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนนะครับ
ครับแล้วก็ยังมีข่าวดีนะครับก็คือจะเป็นการขยายวันรับสมัครของน้องนะครับจาก พรุ่งนี้ที่ส่งวันสุดท้ายใช่ไหมก็จะเปลี่ยนเป็นสิ้นเดือนนี้นะครับคือ 30 เมษายนครับ
แล้วก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะ เอ๊ะ ไปเฮ้ยกลับ
เฮ้ยกลับก่อนขอบคุณก่อนได้ไหม
ขอโทษครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยกลับกลับกลับ